ขอเจริญพรเมื่อชีวิตเข้ามาสู่ทางตัน ที่หันไปทางไหน ก็หาทางออกไม่เจอหลายคนบ่นว่าหาทางออกไม่ได้เลยชีวิตตันไปหมดหมดทางไปแล้วมืดแปดด้านทุกด้านมันมืดไปหมดทุกด้านมันตันไปหมดไม่มีช่องออก มีบางคนให้ข้อคิดไว้ดีว่าเมื่อไม่มีทางออกก็ไปออกทางเข้า ดูเหมือนจะเป็นคำที่จริงเมื่อเราเจอทางเข้าที่เราเข้ามาเริ่มต้นปัญหานั้นด้วยอะไร เริ่มต้นปัญหาจากการที่จนไม่เป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือว่าไม่กล้าที่จะปล่อยมือให้คนรักหลุดมือไปหรือว่าในที่ทำงานไม่กล้าพอที่จะปฏิวัติความคิดของตัวเองให้เข้ากับเจ้านายให้ได้ แต่เมื่อมาเจอทางออกแล้วก็คือทางที่เราเข้ามา ก็มีกลอนอยู่เสียอีกแต่อย่าลืมถ้าท่าน ว่ากลอนมันอยู่ตรงกับหัวใจเรา หรืออาจจะเป็นเพราะใจเรา ที่เราไม่กล้าพอที่จะปลดกลอนหัวใจ ไม่กล้าที่จะปลดกลอนก็คือยอมที่จะจนกล้าที่จะจนยิ่งกว่าจนแต่ขอให้มีกิน กล้าที่จะปล่อยให้คนรักหลุดมือผ่านไป กล้าที่จะปฏิวัติความคิดตัวเองเพื่อให้อยู่กับเจ้านายให้ได้อยู่กับองค์กรให้ได้ บางทีแค่กลอนเล็กๆที่มันตรงกับใจอุปมาว่าใจเราหรือเปล่าที่ไม่กล้าที่จะปลดกลอนของหัวใจ ทางออกมันอาจจะอยู่ที่ใจเราเองปัญหา เราเข้ามาทางไหนเริ่มต้นปัญหาอย่างไรก็ขอให้ลองพยายาม หาต้นตอของปัญหาที่หัวใจ และออกไปทางช่องเดิมด้วยการย้อนสอนกลับไปหาต้นเหตุปัญหา และแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา วันนี้ ขอให้กลอนนี้ คือกลอนที่อยู่ตรงกับใจเรา คือใจเรา ได้เปิดประตูชีวิต เปิดประตู เพื่อไปพบกับ โลกที่สวยงามข้างนอก อย่าได้จมอยู่กับการมืดแปดด้านเพราะโลกข้างนอกยังสวยอีกเยอะนัก มาปลดกลอนชีวิตกันด้วยการปลดหัวใจที่กล้า กล้าให้พอที่จะปฏิวัติตัวเอง ขอเจริญพรกับหัวใจที่กล้าปลดกลอนทุกท่านเพื่อออกจากปัญหาเจริญพร